ช่วงนี้จะไปที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะจับมือกับบริษัทเจสซี่มัมจำกัดค่ะแล้วก็บริษัทชาแมชคอสเมสจำกัดนะคะร่วมกันพัฒนาแล้วก็วิจัยรวมถึงนวัตกรรมต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามีคุณค่าพร้อมส่งเสริมให้เศรษฐกิจของประเทศของเรามีความเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุมพลชื่นจิตสิริรองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและก็บริการวิชาการพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทิชมัยนะคะผู้จัดการโครงการจัดการวิจัยเพื่อศึกษาการยกระดับงานนวัตกรรมสู่อุตสาหกรรมค่ะคุณเดือนเพ็ญปรีชานุรักษ์มีคุณสรรเสริญจตุรพัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัทเจสซี่มัมจำกัดและก็คุณชัฒนันท์คณานุรักษ์ประธานกรรมการบริษัทชาแมชคอสเมสจำกัดนะคะร่วมกันลงนามบันทึกความเข้าใจในการส่งเสริมร่วมมือด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผลงานวิจัยและก็นวัตกรรมเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์เชิงธุรกิจได้จริงและก็สนับสนุนกิจกรรมอื่นๆค่ะที่ส่งเสริมให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตที่ตึกสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะซึ่งทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จุมพลชื่นจิตสิริรองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการท่านก็กล่าวนะคะว่าการลงนามความร่วมมือที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เล็งเห็นความสำคัญค่ะในการขับเคลื่อนประเทศชาติด้วยงานวิจัยโดยหนึ่งในพันธกิจที่สำคัญของเราชาวมอ.นั่นก็คือการสร้างความเป็นผู้นำทางวิชาการและนวัตกรรมโดยมีงานวิจัยเป็นฐานเพื่อการพัฒนาประเทศแล้วก็เราเองก็มีความพร้อมทั้งการวิจัยในหลอดทดลองการศึกษาฤทธิสาระสัมฤทธิ์แล้วก็มีการทดสอบประสิทธิภาพอีกทั้งยังมีความพร้อมด้านกำลังคนและก็ภาคีเครือข่ายที่จะสามารถผลักดันให้เกิดนวัตกรรมที่สามารถใช้งานได้จริงค่ะการดำเนินงานเหล่านี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีภาคีความร่วมมือซึ่งถือโอกาสดีที่มีบริษัทเอกชนที่ขับเคลื่อนโดยคนรุ่นใหม่ค่ะเล็งเห็นถึงความสำคัญในการผลักดันผลิตภัณฑ์ที่มีงานวิจัยเป็นพื้นฐานซึ่งไม่เพียงสามารถสร้างความโดดเด่นเหนือคู่แข่งในท้องตลาดแต่ยังเป็นการส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าออกสู่สังคมได้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานจะสามารถบรรลุตามความประสงค์ที่วางไว้ด้วยความราบรื่นนะคะโดยความร่วมมือที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ผ่านการสนับสนุนด้านวิชาการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการพัฒนาการวิจัยและนวัตกรรมรวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้องที่จะให้การสนับสนุนด้านคำปรึกษาทางวิชาการซึ่งในฝั่งของบริษัทเองก็จะมีบทบาทในการสนับสนุนให้บุคคลผู้เชี่ยวชาญของบริษัทเองร่วมศึกษาค้นคว้าแล้วก็ทำการวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยรวมไปถึงสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาศักยภาพของทุกฝ่ายต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะในนามของบริษัทชาแมสคอสเมดนะคะเป็นบริษัทของผู้ผลิตค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เจสซี่มัมนะคะในครั้งนี้ค่ะคือเราได้รับโจทย์ผลิตภัณฑ์นะคะมา 3 ข้อด้วยกันค่ะก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลในกลุ่มของคุณแม่นะคะที่ตั้งครรภ์อยู่ค่ะทั้งในส่วนของการให้นมบุตรนะคะแล้วก็การดูแลผิวพรรณของคุณแม่ค่ะก็คือเพื่อป้องกันท้องแตกลายนะคะหรือว่าอาจจะเป็นรอยก็คือเกิดจากการยืดของการตั้งครรภ์นะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้เป็นโจทย์ที่ยากนะคะเพราะว่าเรามีความมั่นใจอยู่แล้วค่ะในส่วนของมาตรฐานการผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นนักวิจัยค่ะของที่บริษัทนะคะ RD ทีม support ต่างๆค่ะแล้วก็ทางนี้ทางนั้นค่ะก็คือว่าเรายังได้ร่วมความร่วมมือค่ะกับทางมหาลัยสงขลานครินทร์ด้วยนะคะซึ่งในแบรนด์ผลิตภัณฑ์ของเจสซี่มัมค่ะเราจะมีทั้งในส่วนของตัว ingredient ค่ะที่เป็นนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะซึ่ง ingredient ต่างๆเนี้ยค่ะเรามีทั้งรางวัลค่ะระดับโลกด้วยนะคะที่ได้ใส่ลงไปใน Product ค่ะรวมถึงยังมี research ค่ะที่มีการวิจัยจากต่างประเทศค่ะแล้วยังไม่พอค่ะเราจึงได้มาร่วมมือค่ะกับทางมหาลัยนะคะเพื่อที่จะได้จัดเอาคิดค้นตัว research ค่ะที่เป็นของประเทศไทยใส่เข้าไปด้วยค่ะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยมีฝีมือทั้งนั้นค่ะแล้วก็เก่งๆเทียบเท่ากับระดับโลกเช่นกันค่ะ
มอเนี่ยเป็นมหาลัยชื่อดังทางภาคใต้เนาะแล้วก็เด่นในด้านของวิทยาศาสตร์เคมีนะครับก็จากที่ ทำงานกันมาระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็เห็น ความพร้อมทั้งในด้านของเครื่องมือ ความรู้วิสัยทัศน์ต่างๆนานานะครับที่เรียกว่าพร้อมจะออกมาเป็นผลงานออกมาเป็นงานวิจัยให้ทางแบรนด์เนี่ยได้เอาไปใช้ทำการตลาดเอาไปใช้ในเชิงธุรกิจได้นะครับทางแบรนด์ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวผลงานที่ออกมาเนี่ย น่าจะตอบโจทย์ทั้งในเชิงธุรกิจได้แล้วก็ตอบโจทย์ทั้งในเชิงผลลัพธ์ที่มีต่อผู้บริโภคได้นะครับทางเราก็เลยเลือกทางมอนะครับผม จริงๆตอนนี้เจสซี่มัมค่อนข้างเป็นเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยมาประมาณ7ปีแล้ว เราก็เป็นแบรนด์เบอร์ต้นๆในตลาดนะครับที่ทำการตลาดตรงนี้มา อย่างยาวนานมีฐานลูกค้า โอ้น่าจะเป็นหลักหลายแสนคนนะครับตั้งแต่ day one ที่ทำธุรกิจขึ้นมาแล้วก็เราเนี่ยคลุกอยู่กับ สิ่งที่ลูกค้าต้องการปัญหาของลูกค้าเพราะฉะนั้นมี feedback เข้ามาทุกวันว่า เขามีปัญหาอะไรในชีวิตบ้างเขาอยากจะแก้ปัญหาอะไรในชีวิตเขาบ้างในความที่เป็นคุณแม่ลูกอ่อนคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกขึ้นมานะครับก็เรียกว่าเราเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงประมาณหนึ่งพอสมควรในตลาดแม่ลูกอ่อนมีคนที่ใช้สินค้าเราเนี่ยเยอะมากมายเลยครับ ก็อยากจะพัฒนาตัว Product อยากจะพัฒนาตัวแบรนด์เนี่ยให้มันแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็มีตัวเลขเชิงสถิติตัวเลขเชิงวิทยาศาสตร์ ไปพูดคุยกับลูกค้ามากขึ้นครับ
งานวิจัยชิ้นนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับก็คือเป็น คนที่คุณแม่มือใหม่นะครับที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพทางด้านการมีลูกใหม่ๆเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำนมบ้างมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่จะกลับมาสวยเหมือนเดิมบ้างตรงนี้นะฮะงานวิจัยของเราเนี่ยก็มีการคิดค้นมีการวิจัยกันว่าทำอย่างไรถึงจะตอบโจทย์คุณแม่มือใหม่ว่าทำยังไงให้น้ำนมเนี่ยนะครับที่ออกน้อยเนี่ยออกมากขึ้นหรือน้ำนมที่ออกมาแล้วเนี่ยยังมีคุณภาพเหมือนเดิมหรือรูปร่างที่ตอนตั้งท้องน้องเนี่ยนะฮะอาจจะไม่เหมือนเดิมทำยังไงให้เหมือนเดิมได้เร็วที่สุดตรงนี้ก็เป็นงานวิจัยของเราที่จะมาต่อยอดในเชิงพาณิชย์มากขึ้นครับ ก็เป็นการดีนะครับถือว่าเป็นการยกระดับงานวิจัยของมหาวิทยาลัยและเป็นการยกระดับในเรื่องของในเชิงพาณิชย์ของประเทศเราด้วยเพราะว่างานวิจัยหรือผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมาในเชิงพาณิชย์นะครับมันก็จะมีข้อมูลอ้างอิงได้ว่างานชิ้นนี้มาจาก ไหนอย่างไรงานชิ้นนี้มาจากทางวิชาการไหนอย่างไรตรงนี้ถือว่าเป็นความเพิ่มความน่าเชื่อถือและเพิ่มมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นการร่วมมือกันเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจในเรื่องของการที่จะงานวิจัยนี่เป็นฐานรองรับได้ด้วยนะคะ